สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวเดียวสิพาพี่น้องขึ้นโคกหาเห็ดระโงกเห็ดปวก ผู้ใดมาก็ได้เต็มกะต่าค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้ย่างเข้ามาพ้อเอาโลดเห็ดระโงกสามสี่ดอก ห้าดอก หกดอก สวยรวยอยู่พี่น้องเอ้ย งามคักปานเห็ดระโงกอัน อุดมสมบูรณ์คักพี่น้องค่ะ พี่น้องมาเบิ่งนำสาวเดียวเด้อพี่น้อง โอ้ย ออนซอนดอกเห็ดค่ะพี่น้อง นี่สองดอกไข่ตู้โปะอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งห้าดอกกะพอป่นนะคะ ย่างมา มาเห็นเก็บเห็ดปวกขี้เก่าเขาค่ะพี่น้อง เขาเก็บแล้วล่ะค่ะ อันมาอันซาวนำก้นเขา อันได้ดอกดีก็มี ดอกอัน ได้แต่อิหยังก็พี่น้องเขาเอิ้น ดอกดีก็มี ดอกตะขามันก็มีค่ะพี่น้อง แนวอันเก็บขี้เก่าเขาค่ะพี่น้อง ซาวเอา ซาวแม่กับลูกซาวเข้าไป แม่กับลูกสองคนซาวไปค่ะพี่น้อง <laughs> สาวเดียวบ่ได้เอาเสียมไปค่ะพี่น้อง นั่งเก็บให้แม่ค่ะ แม่มีเสียม สาวเดียวบ่มีเสียมค่ะพี่น้องค่ะ เก็บเอ้ย เก็บเห็ดเก็บหยังก็บ่ม่วนส่ำเก็บเห็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวกนี่ม่วนคัก บ่มีเสียมพังม่วน <laughs> สาวเดียวบ่ได้เอาเสียมไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดนี่ ไปเก็บอยู่เมืองพยัคฆ์พุ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไกลจากบ้านสาวเดียวประมาณ 20 โลค่ะพี่น้อง ไกลปานใดก็ไปกับแม่ออนล่อนออนล่อนไปนำกันสองคนค่ะพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ไป มักเก็บเห็ดค่ะ คู่แม่ลูกคู่นี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> กลับมาก็มาแกงใส่ผักติ้วให้พ่อกินนะคะพี่น้อง ซาวค่ะ ซาวเห็ดปวก มื้อนี้สาวเดียวได้เห็ดปวก เห็ดระโงก แล้วก็เห็ดกอ แล้วก็เห็ดกอหน้าแดงนะคะพี่น้อง เห็ดโคกนี่เพิ่นมีทุกเห็ดค่ะพี่น้อง ยามมันออกก็ออกทุกเห็ดเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งหม่องเขาก่นนะเพียงพี่น้อง อันเขาก่นอ้อมโพนเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวก ฮอยเขาก่นเลยเด้พี่น้อง สาวเดียวกับแม่มาซาวทีหลังเพิ่น ขี้เก่าเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ดอกดีก็มี มันบ่ทันได้สอดค่ะพี่น้อง ต้องมีเสียมค่ะ ต้องมีเสียม มันก่นดอกบ่สอดมันก็ได้พ้นตาเพิ่นเนาะค่ะ สาวเดียวบ่มีเสียม สาวเดียวเอาไม้ไปซื่อๆ แม่ก็เป็นคนก่น สาวเดียวก็เป็นคนนั่นเก็บนำก้นค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้กะต่าเห็ดกอค่ะ ได้เห็ดกอหน้าแดง เห็ดระโงก แล้วก็เห็ดปวกค่ะพี่น้องค่ะ เก็บทุกเห็ดเลยเนาะค่ะ เห็ดบ้านเพิ่นออกดีดีพี่น้อง บ่คือบ้านสาวเดียว บ้านสาวเดียวก็ออก แต่ว่าโคกน้อยค่ะ มันหากินยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปกับแม่ค่ะ ไปกับแม่สองคนตะล่อนตะล่อน ไปกับแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันนำกัน แม่กับลูกไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เห็นมันสิเป็นเข็มอยู่ค่ะ มันบ่ทันได้สอดขี้ดินเด้พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สาวเดียวก็ได้เห็ดปวกไปแกงใส่ยอดผักติ้วให้พ่อกับแม่กินแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันสิเป็นเข็มค่ะพี่น้อง เอากะต่าเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน อันนี้กะต่าของสาวเดียวกับของแม่เนาะค่ะ เบิ่งฮอยเพิ่นซาวเห็ดปวกแหน่เปียงพี่น้อง อ่อนซ้อน นั่งอ่อนซ้อนอยู่ค่ะพี่น้อง ทั้งเมื่อยทั้งม่วนค่ะพี่น้อง บัดขากลับยกขาก็บ่ขึ้น โอ้ย ทั้งแดดทั้งฮ้อน มันเก็บเห็ดแล้วมันก็ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้เก็บเห็ดแล้วมันก็ม่วนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้อยู่ในโพนปลวกแข็ง
ๆ มันก็ได้ดอกเรื่องบ่เห็นนะ
อันนี้เพิ่นก็สิเห็นดอกสอดแล้ววะนี่เนาะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ พ่อกับแม่ได้ดอกส่ำนี้ล่ะ คือส่ำนั้น แต่ว่าผู้เฒ่า
คอมันอันนี้ นี่ดอกหนึ่ง ห้อยเขาเหยียบหักไว้
มันก็เปิดหา มันต้องเปิดหานี่ มันเป็นจังซี่ เอาตามาใส่พร้อมไป จังบ่เห็นมันอีกหน่อยมันก็เลย
เดี๋ยวไปเอาเดินทางก่อนจักหน่อย
เออ มันว่าให้มันก็จะเปิดหาแล้ว แสดงว่ามันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
มันเหยียบคอพับไว้แต่ได้ตัวเนาะ เอาไปเอาเนี้ยมาเคลียร์กัน เห็ด ไข่เห็ดขาวบ่ สองดอก สามดอก อีหยังบ่กินมัน
เหลืองตัวนั้น มันคือเหลืองอ่อน
ๆ สาม เป็นเห็ดปวก นี่เห็ดปวก มุ่นเลยจักหน่อย
เห็ดปวก
เก็บขี้เก่าเขา
ดอกมันอันนั้น ดอกน้อยมันก็เลยบ่ฮู้
อันนี้เห็ดระโงก เห็ดระโงกนี่ก็สิบ่เคิ่งโลพุ้นตินี่
ดอกนี่ก็
อันนี้เห็ดอันกอ เห็ดหน้าแดง เห็ดกอบ้านเฮา หน้าแดง กำลังทำการล้าง เอาออกติบัดนี้ ซาวออกก่อนบัดนี้ โอ้ คือสิดอกอันสอดขี้ดินเด้อนี่เนาะ
ก้อนเดียว
ไม่ใช่อันนั้นพอส่ำนี้ติ อันนี้ดอกขาอ่อนมัน มันสิหวาน
มันทั้งดอกมันเป็นดอกน้อย มันก็เลยมันดอกอ่อน ดอกบ่ทันพ้นดิน
แกงมื้อแลงบัดนี้เฮา แกงใส่ผักติ้ว หวานเด้อนี่เนาะ กำลังหวาน พี่น้องจ๋า ล้างแล้วเรียบร้อย มาคั้นน้ำยานาง สาวเดียวมักอันแกงเห็ดใส่น้ำยานางเนาะค่ะ แล้วมาใส่ตำเครื่อง ไอ้หัวหอม กระเทียม พริกแห้ง ตะไคร้นะคะ เกลือ ตำใส่กันแล้วก็ซาวลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ แกงใส่ผักติ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ สาวเดียวแกงเห็ด โอ้ย สมกับเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่างๆ เฮาก็ไปเก็บเนาะค่ะ พอบ่ได้ซื้อ พอได้มาแกงเฮาว่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดียวแกงเห็ดปวกใส่เห็ดระโงกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่อันใบผักติ้วนะคะ สดฮ้อนๆ หวานๆ เด้พี่น้อง มันบ่ทันได้เฒ่าเนาะ มันเป็นเข็มอยู่ มันหวานค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดปวกหวานค่ะ บัดนี้สาวเดียวก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อ กินแกงเห็ดนำกันกับสาวเดียวค่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินนึ่งข้าวต่อก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ยอดผักติ้วแล้วก็ซิมลัวๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หอมห่วยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อันเอาแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไฟก็บ่มีเนาะ มืดตึ๊ดเตอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> สาวเดียวก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ถ่ายตอนกลางคืนนะคะพี่น้องจ๋า